សូមคารวะพระเถรานุเถระนะ เพื่อนสหธรรมิกนะ គ្រប់គ្រប់អង្គ ចម្រើនពរញាតិញោមเนาะ สาธุជនអស់គ្រប់រាល់គ្នា ដែលកំពុងស្ដាប់คลื่น 98.75 เมกะเฮิรตซ์นะ គ្រួសារอบอุ่นชุมชนนะ เข้มแข็งนะ ทุ่งมนสว่างกลางใจ ចេញអាកាសពីវត្តស្ដៅរតនារាម ตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะ พระครูปริยัติกิตติวรรณนะ สนทนาธรรมนะ ពិគ្រោះนะ ពិគ្រោះទស្សន៍ទាយ ផ្ញើផ្ដាំนะ แจ้งប្រាប់นะ ធ្វើความเข้าใจนะ រៀនรู้ រៀនចេះដេញទៅម្ដងតិចម្ដងតិច។ សម្រាប់ថ្ងៃនេះក៏ថ្ងៃសៅរ៍เนาะ ថ្ងៃនេះថ្ងៃសៅរ៍ សៅរ៍วันที่ 16 นะ ថ្ងៃនេះថ្ងៃសៅរ៍ សៅរ៍วันที่ 16 เดือนสิงหาคม 2568 นะ ខាងរនោច ថ្ងៃនេះថ្ងៃ 7 រោចណា 7 រោច ខែស្រាពណ៍ ខែស្រាពណ៍ เดือน 9 ខែស្រាពណ៍ เดือน 9 ឆ្នាំម្សេញเนาะ ពណ៌មើលដើរផ្លូវទៅរឿយៗ លើយពាក់កណ្ដាលខែសិង្ហាគមហើយ លើយពាក់កណ្ដាល ដើរទៅរឿយៗ សិលថ្ងៃសៅរ៍ សៅរ៍ក្រោយក៏ដាច់ ដាច់ទៅបាត់ខែស្រាពណ៍ ចូលเดือน 10 ម្ដង ចូលខែបេនเนาะ ស្រាពណ៍ផរបត់ណា ផរបត់เดือน 10 ហើយ ខែបេនណា ក៏ดินฟ้าอากาศក៏ចុះហើយ ក៏មានភ្លៀងខ្លះ មានរាំងខ្លះ លោកខនយើងនៅយ៉ាកជាងពីដើមរឿយៗណា ដោយបញ្ហាខនធម្មជាតិ បញ្ហាสิ่งแวดล้อม ปัญหาความร้อน ក្តៅ លោកវាក្តៅ លោកវាប្រែប្រួលខ្លាំង ต้องจำนะเรื่องนี้ โลกแปรปรวนเลยนะ จำเพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริง เพื่อปรับใจ ยอมรับไตรลักษณ์อย่างนะ ยอมรับไตรลักษณ์ ยอมรับความเสื่อมของโลก โลกវាเสื่อม เกิดขึ้นคงอยู่และดับไป นะ เป็นวัฏจักรของธรรมชาติ เป็นวัฏจักรของไตรลักษณ์ เกิดขึ้นคงอยู่ดับไป อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อย่างนะ เด่งเพื่อเชื่อมโยงหลักธรรมนะ แล้วก็ปรับความรู้สึก ปรับความคิด ปรับจิตใจนะ ปรับปรุงจิตใจ <coughs> เนาะ ปัวนะ ก็นะ เรียนรู้ <laughs> ตอนแรกកំពុងរៀនរឿងญาณ 16 ญาณ 16 นะ ญาณ 16 กับการได้បានរៀនមកนักธรรมตรีโทเอกเนี่ย បានអានพุทธธรรม បានរៀនปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ឬអីយ៉ាងណាក៏ ណា ក៏រឿងមួយគ្នានោះហើយ เพียงแต่ว่ามันបានយកមករៀង มันបានយកមកវិเคราะห์อย่างนะ แต่จริงญาณ 16 ก็วิปัสสนาญาณ เป็นอารมณ์ของวิปัสสนานะ อารมณ์ของวิปัสสนา อ่อยความสำคัญกับการเรียนรู้หลักธรรมมากขึ้น อ่อยความสำคัญ อ่อยเวลา อ่อยเวลา อ่อยโอกาส อ่อยการติง การตะเซ การจำ การจำตูนซือ การอธิบาย ญาณ 16 ญาณ 16 วิปัสสนาญาณ เป็นวิปัสสนาญาณ วิปัสสนา วิปัสสนานี่คือการมองให้แจ้ง มองรู้จริง มองแจ้งรู้จริง รู้ธรรมชาติ ដេញ ដេញ ដេញដល់ รู้ทัน รู้ลึก รู้กว้าง รู้ธรรมชาติของจิต <laughs> ខនចិត្ត นะ ដេញធรรมชาติខនចិត្ត ដេញធรรมชาติខន นะ กาย นะ วัตถุนิยมกับจิตนิยม นะ ความแตกต่าง นะ ความคนละฝั่งคนละพวก แต่เชื่อมโยงគ្នាเนาะ สัมพันธ์គ្នា พุทธศาสนาយកความสัมพันธ์គ្នាระหว่างนามรูป สัมพันธ์គ្នាก็เลยเกิดธรรมชาตินิยม พุทธศาสนาเป็นธรรมชาตินิยม คือជឿต้องวัตถุนิยมก็ជឿ จิตนิยมก็ជឿ ចាណា វាเป็นจริงทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะจ๊ะ ปัว ญาณ 16 ก็ข้อแรก เริ่มต้นครับ เริ่มต้นที่สัมมาทิฏฐินั่นแหละ ก็คือ นามรูปปริเฉทญาณ นามรูปปริเฉทญาณ นะ ญาณที่แก่กล้านะ แก่กล้า <laughs> ญาณเบื้องต้นนี่แก่กล้ารู้ความเป็นจริงของนามรูปนะ ความเป็นจริงของขันธ์ห้า แยกนามแยกรูปចេញពីគ្នាបាន นะ เริ่มสัมมาทิฏฐินะ เป็นสัมมาทิฏฐิข้อแรก เริ่มต้นด้วยคิดถูกนะ คิดถูก เข้าใจถูก กึ๊ดត្រូវ เข้าใจត្រូវนะ นามรูปปริเฉทญาณ สภาพปัญญาที่แก่กล้าเป็นชื่อของวิปัสสนากรรมฐานข้อแรก เป็นชื่อของวิปัสสนากรรมฐานนะ วิปัสสนาญาณนะ เป็นชื่อที่หนึ่งของวิปัสสนาญาณ ในญาณ 16 ญาณ 16 ทั้ง 16 ข้อ เป็นวิปัสสนาญาณนะ เป็นวิปัสสนาญาณนะ ความรู้เพื่อความแจ่มแจ้ง ความรู้เพื่อการหลุดพ้น ความรู้เพื่อการหมดกิเลส <laughs> ความรู้แห่งการหมดกิเลส ความรู้แห่งการเข้าใจธรรมชาติ นามรูปถูกต้องนะ ข้อแรกเลยก็ นามรูปปริเฉทญาณ <laughs> นะ បាក់ទិញរឿយៗเนาะ បាក់ទិញរឿយៗ ได้จะนะ คำถามหกข้อนะ ชีวิตคืออะไร ชีวิตเป็นอย่างไร ชีวิตเป็นไปอย่างไรนะ ชีวิตเป็นอย่างไร ชีวิตเป็นไปอย่างไร ข้อ 4 ชีวิตควรให้เป็นอย่างไร ข้อ 5 ชีวิตควรให้เป็นอยู่อย่างไร ข้อ 6 สุดท้าย ชีวิตที่ดีเป็นอย่างไร <laughs> ชีวิตที่ดีเป็นอย่างไร ข้อ 6 คำถามหกข้อ ក៏មើលមើលទៅ វាក៏មួយគ្នាក្នុងវិបស្សនាញាណ ញាណ 16 នេះហើយ <coughs> ข้อแรกដែលតនិញថា ชีวิตคืออะไรนะ ชีวิตคืออะไรก็คือ មួយគ្នានឹងข้อแรกก็คือ นามรูปปริเฉทญาณนะ เป็นการแยกแยะ แยกแยะឲ្យដេញนามรูป ឲ្យស្គាល់นามรูปนะ ลำดับមួយគ្នាเลย <laughs> ในคำถามหกข้อ ชีวิตคืออะไร ในญาณ16 ก็นามรูปปริเฉทญาณ เพื่อឲ្យដេញนามรูป แยกนามแยกรูปចេញពីគ្នា ต้องใช้ปัญญาใช้ความเข้าใจอย่างกล้า นะ เป็นสัมมาทิฏฐินะ ข้อแรกนะ ความคิดถูกต้อง นะ ถูกตามธรรม ถูกตามธรรมชาติ ถูกตามความเป็นจริง นะ แยกแยะนามรูปបាន เนาะ ปัว นะ ส่วนกรรมฐาน วิปัสสนา วิปัสสนาญาณข้อ 2 ในญาณ 16 นะ วิปัสสนาญาณข้อ 2 ในญาณ 16 ก็ឈ្មោះថា បច្ច័យបរិគ្គហញាណ បច្ច័យ นะ បច្ច័យបរិគ្គហញាណ ណា មួយមួយគ្នានៅក្នុងក្លុំមួយគ្នាក្នុងធម្មដ្ឋិតិញាណ ធម្មដ្ឋិតិញាណណា ណា ក៏តែว่าវាមានความเหลื่อมล้ำគ្នាបន្តិចណាចា ធម្មដ្ឋិតិញាណខ្ពស់ជាងបច្ច័យ បរិគ្គហ បរិគ្គហញាណណា ខ្ពស់ជាងតិចតួចមួយ <laughs> ในความหมายคันภาษา นะ ข้อแรกนี่เป็นการแยกส่วนนามรูปแยกចេញពីគ្នា แต่ข้อ 2 นี่เป็นการคิดแบบมีเหตุผล คิดหาเหตุหาผล นะ วิธีคิด วิธีวิปัสสนาแบบหาเหตุผล นะ រុះរើ រុះរើ เชื่อมโยง <coughs> สืบสาวราวเรื่อง นะ เป็นการสร้างปัญญาแบบสืบสาวราวเรื่อง បតិច្ចសមុប្បបាទ ណា មួយគ្នានឹងបតិច្ចសមុប្បបាទ สืบสาวหา สาต้นตอ หาเหตุหาผล ណា យ៉ាងក៏ពិចារណារឿងអុយណោះ រឿងកើត កើតអុយបានកើត ពិចារណារឿងចាស់ កើតអុយបានចាស់ ណា គិត គិតរកហេតុរកផលខិនសภาวៈ ណា นามรูป ណា សព្វយ៉ាងเลย ណា មិនមែនគិតនៅแยกแบบแยกส่วนนะ แต่คิดแบบเชื่อมโยง คิดแบบเชื่อมโยง មិនថាทางรูปក៏ជា ឬทางนามក៏ជា ចេះណា ทางนาม ในขันธ์ห้าน่ะ คิดไตร่ตรอง ไตร่ตรองในขันธ์ห้านั่นแหละ រកต้นสายปลายเหตุ ណា ឲ្យវាច្បាស់ ឲ្យកុំឲ្យវាងង ណា គិតឲ្យកុំឲ្យងងណា វាធ្លុះធ្លាយណា ធ្លុះធ្លាយ เห็นเหตุเห็นผลเลย ណា មិនងង មិនឆ្ងល់ นี่ก็ข้อ 2 ปัจจัย ปริคหญาณ นะ หรือមួយគ្នានឹងធម្មដ្ឋិតិญาณ นะ វាបៀតគ្នា វាเป็นเรื่องของเหตุและผล រឿងខនต้นสายปลายเหตุนะ อย่างคิด อย่างกึ๊ดเรื่องอริยสัจสี่นะ មានทุกข์ก็មានสมุทัย สมุทัยเป็นเหตุของทุกข์ ต้นเหตุของทุกข์ สมุทัยเป็นต้นเหตุของทุกข์ เห็นนะ กึ๊ดแบบ นะ เชื่อมโยง เชื่อมโยง ต้นสายปลายเหตุ นะ สัมพันธ์គ្នា ไม่คิดเชิงเดียว มันกึ๊ดអុយเชิงเดียวนะ กึ๊ดสาวเหตุสาวผล สร้างปัญญาแบบមានเหตุผล ปัญญาที่อธิบายได้ อ้างอิงได้ เชื่อมโยงបាន นะ ยกตัวอย่างបាន อย่างนะ ลักษณะการยกตัวอย่างបាន นะ การលើក นะ หลักธรรมមកอ้างอิง មកอธิบาย មកเสริมความ นะ ข้อ 2 เนี่ย ในญาณ 16 ในข้อ 3 ข้อ 3 เป็นสัมมสนทญาณ สนญาณ สนญาณ บ่ สนบ่ สัมมสนญาณ อันนี้ลักษณะคิดประมวล คิดเชื่อมโยงประมวลแบบระยะเวลาอดีต ปัจจุบัน อนาคตก็ดี ล้วนอยู่ภายใต้ไตรลักษณ์ เหตุการณ์ในอดีตที่ยาวแสนนาน ในอนาคตที่จะเป็นต่อไปหรือในปัจจุบัน นะ ก็ไม่จำกัดกาลเวลา แต่ก็อยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา นะ មានธรรมชาติสามัญลักษณะ นะ สามัญลักษณะเสมอกัน ไม่ว่าอดีต ปัจจุบัน อนาคต อดีต อนาคต ปัจจุบัน ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์นะ เป็นการสร้างปัญญาที่มาแบบ นะ หลักคิดนะ หลักคิดสร้างปัญญา ปัญญาที่เข้าใจความตามความเป็นจริง จดจำความเป็นจริง ថាវាต้องอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ นะ สภาวะขันธ์ห้าក៏ជា นามรูปក៏ជា យ៉ាងណា រឿងស្ដីខ្វៃ វាอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ทั้งหมด นะ นี่ก็จำญาณ 16 ใบ ខ เนาะ ญาณ 16 นี่จ๋ำបានបី ខ <laughs> ខទី 4 ស្ដី ឧทพยญาณ บ่ ต้องទន្ទេញ ต้องទន្ទេញផង ต้องទៅសរសេរ ต้องទៅแยกศัพท์ เพื่อឲ្យចាំ ចាំខ 4 ចាំខ 5 นะ ឲ្យมากขึ้น การบรรยายธรรมผ่านวิทยุ บรรยายธรรมผ่านเฟซบุ๊ก ก็เพื่อนะ មានប្រយោជន៍ដូចគ្នា កើតความจำ កើតความจำ កើតทักษะ ทักษะการสื่อความหมาย สามารถនិយាយទៅក៏ខ្លួនឯងเข้าใจបានរយ นะ เข้าใจเองបានណា เข้าใจខ្លួនឯងបានណា ណា ក៏អ្នកស្ដាប់เข้าใจតាមបានណា ចេះ ណា การเผยแผ่ศาสนาក៏ចុះហើយ เผยแผ่ศาสนา ประเมินความสามารถของการอธิบายธรรม นะ ประเมินความสามารถของการแสดงธรรม កើតប្រយោជន៍ណា អ្នកស្ដាប់គិតតាមកើតប្រយោជន៍រយ ខ្លួនឯងនិយាយទៅក៏វាឮដល់ត្រចៀក ក៏វាចดจำคำพูดตนเองได้ไหม นะ ฉลาดปราดเปรื่องกว่าเดิมไหม อย่างนะ ญาณ 16 เป็นกระบวนการพัฒนาปัญญา พัฒนาปัญญา មកពីសុតមយបញ្ញា จินตมยปัญญา นะ ภาวนามยปัญญา สร้างปัญญา สามทาง นะ สร้างปัญญา วิธีคิดนะ วิธีคิดสืบสาวราวเรื่องก็เป็นปัญญา นะ จื่อจดจำ นะ จดจำธรรมชาติแบบไตรลักษณ์ก็เกิดปัญญา จดจำธรรมชาติแบบขันธ์ห้านามรูป นะ ก็เกิดปัญญา ធ្វើឲ្យเกิดปัญญา ធ្វើឲ្យเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงเนาะ นะ បើเจอก็ฝึกเนอะ ฝึกการคิดแบบสืบสาวราวเรื่อง คิดแบบนามรูปนะ คิดแบบขันธ์ห้านามรูป คิดแบบไตรลักษณ์เนี่ยนะ คิดแบบไตรลักษณ์นะ มองอะไรก็เห็นเป็นไตรลักษณ์ อดีต ปัจจุบัน อนาคต อย่างนะก็ขอให้เป็นไตรลักษณ์ เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ปัว นะ รู้สึกอารมณ์វិមោក្ខខាងនេះ น่าจะยั่งยืนជាងពីដើមដែរណោះ និយាយដល់អភិធម្ម និយាយដល់វិបស្សនាញាណ និយាយដល់ញាណ 16 និយាយដល់ខន្ធហា ត្រៃលក្ខណ៍ បតិច្ចសមុប្បាទដូចណា ណា អារម្មណ៍វិមោក្ខខាងនេះជាងពីដើមដែរ น่าจะជាងណោះ បានបទរៀន បានបទរៀនណា นะ ถ้าបើអ្នកបួស មិនទាន់สนចិត្តរឿងអភិធម្ម ឬធម្មៈชั้นสูง ឬមិនទាន់ซึมซับ ក្នុងវិធីคิดแบบพุทธ เชิงพุทธเนี่ย វាក៏จะพัฒนายาก <laughs> พัฒนาលោកណាយ៉ាក បើចង់តង់ឲ្យសង្គមបានเรียนรู้เรื่องญาณ 16 ขันธ์ 5 อายตนะ หก อายตนะ โอ้ยนะ ต้องเรียนเรื่องระดับอภิธรรม เรียนเรื่องสัจธรรมมากขึ้น เพื่อเกิดภาพลักษณ์นะ ภาพลักษณ์វត្តស្ដៅเนาะ លោកសង្ឃនៅវត្តស្ដៅ រៀនអភិធម្ម สนចិត្តអភិធម្ម นะ ขยายទៅដល់ញាតិញោមអ្នកស្រុក นะ ដល់ក្មេងក្មាងឲ្យយល់ภาพลักษณ์ខាងអភិធម្ម นะ <laughs> วัตรปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะ ภาพลักษณ์นี่ต้องสื่อไปถึงเด็กเยาวชน สื่อទៅដល់ញាតិដល់โยมอย่างนี้นะ ตั้งចិត្តที่จะเรียนรู้หลักอภิธรรมมากขึ้น ញែកញែករឿងអភិធម្មជាងពីដើមនេះ ដល់អ្នកមកបួសក៏จะได้ซึมซับ ซึมซับเรื่องอภิธรรม ซึมซับเรื่องสัจธรรมมากขึ้น โอกาสที่នឹងបួសបានយូរ โอกาสที่จะបួសកើតកម្លាំងសាសនា โอกาสที่จะศึกษาธรรมะนะ ชั้นละเอียดนะ ชั้นอภิธรรม ชั้นจิตนะ เจตสิกรูปนิพพานนะ จิตเจตสิกรูปนิพพานนะ ឲ្យទៅដល់នោះណា ណា ព្រោះណា เผยแพร่ ซึมซับนะ ស្ដាប់យ៉ាកជាងពីដើមរើណោះញោម ស្ដាប់យ៉ាកជាងពីដើមរើ អូយ ដែលគេធ្លាប់ស្ដាប់ហេតុការណ៍ណា ហេតុការណ៍នេះ ហេតុការណ៍នោះ តន្ត្រីមកដាក់ធម្មៈ ដាក់អភិធម្ម ដាក់សច្ចធម្មណា ความเป็นจริงของสภาวะจิต พัฒนาจิตนะ ในระดับนะ ในระดับนะ วิปัสสนามากขึ้นนะ ต้องสู้เนาะ ต้องสู้ស្ដាប់បន្តិច ការនឹងដេញអភិធម្ម ស្គាល់អភិធម្ម ธรรมะชั้นสูง ธรรมะที่พัฒนาจิตใจ ยกระดับจิตใจ ก็ต้องจำ เริ่มจำ เริ่มสดับ เริ่มอดทน เพิ่มความอดทนอย่างខ្លាំងเนาะ ព្រោះ សំគោកេវេលាណា ជាប៉ុណ្ណេះเนาะ ណា ក៏ឲ្យសុខសប្បាយ แข็งแรง ជាល្អណា ទៅគ្រប់គ្រប់រាល់គ្នាเนาะ สาธุ